สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับเจ้อุ๊พาเฮ็งช่วงใกล้สิมืดเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ 9เนาะค่ะ วันที่ 9เนาะ มื้ออื่นก็เป็นบุญวัดปู่ไข่เนาะค่ะ แต่ว่าเจ้อุ๊พาเฮ็งก็บ่ทันได้ไปหรอกค่ะ เพราะว่าหัวหน้าบุญแหมค่ะ บุญพารวยเพิ่นมอบหน้าที่ให้เข้ามาพี้ล่ะค่ะ มาสถานปฏิบัติธรรม สถานธรรมสมานรวมใจเนาะค่ะ ก็สิมีวงเล็บพร้อมว่าสีชมชื่นว่าซั่นค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เพิ่นเข้ามาอยู่เนาะ วันที่ 6เด้ เพิ่นเข้ามาอยู่เป็นทางการเลยเนาะค่ะ เข้ามาอยู่นี่ ก่อนเพิ่นสิได้เข้ามาอยู่นี่ เพิ่นฝันเกี่ยวเนาะค่ะ ฝันเกี่ยวว่ามีพญานาคสองโตเนาะค่ะ สีขาวมา นี่แหละ อยู่นี่แหละ มาแล้วเพิ่นก็มา มาหยังล่ะ มาสัมผัสแหมค่ะ แล้วเพิ่นก็เลยว่า ให้มาอยู่นี่ว่าซั่น เพิ่นก็เลยมาเนาะค่ะ แต่กี้ก็คาพรรษาอยู่เนาะ ปู่เพิ่นอยู่พู้นค่ะ อยู่วัดจอมศรีเนาะ อยู่วัดจอมศรี บัดทีนี้พอดีออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว เพิ่นก็เลยมาอยู่นี่ล่ะค่ะ สถานธรรมเนาะ กำลังเริ่มค่ะ อันที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือ นี่ค่ะ กำลังสิเฮ็ดกุฏิให้เพิ่นเนาะค่ะ เฮ็ดกะบ่แล้วโลดดอกค่ะ เพราะว่ามีเงินเท่าใดก็เฮ็ดเท่านั้นเนาะค่ะ ตอนนี้ได้โครงหลังคาแล้วค่ะ ได้เสากับโครงหลังคาเนาะ กำลังเฮ็ด กำลังสร้าง กำลัง เหล็กกะบ่ทันพอดีดอกว่าซั่นค่ะ ว่ามื้อวานนี่ถามช่างเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาแต่มื้อวานมื้อก่อนแล้วแหมค่ะ เจ้อุ๊พาเฮ็งก็เลยถามว่ามันพอบ่ล่ะช่าง ว่าจั่งซี้มันเป็นใด มันเป็นตาไปหน้ามาหลังอยู่บ่ ว่าซั่นดอก บ่ทันพอดีเจ้ ว่าซั่น เพิ่นว่าก็ค่อยๆเฮ็ดไปนี่ล่ะ คือมีเงินไปซื้อเหล็กมา หรือซื้อสังกะสีมาให้ได้เทื่อละเล็กเทื่อละน้อย ก็มาเฮ็ดเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย ว่าซั่นค่ะ เพิ่นว่าค่อยเฮ็ดไปนี่ล่ะ เฮาเฮ็ดจั่งใด บ่มีตังค์ ว่าซั่น เพิ่นว่า คันว่าหุ่นอยากแล้วไวมันก็ โอ้ย เฮ็ดบาทเดียวก็แล้วโลดตั๊ว วันอาทิตย์เดียวก็ได้อยู่แล้ว คันเคียงครบ คันมีตังค์ ว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่โอ้ย เจ้อุ๊พาเฮ็งก็จักสิว่าจั่งใดแล้ว เอฟซีซอยมาเนาะ โอ้ย รายชื่อบ่ได้เอามานำเนาะ รายชื่อบ่ได้เอามานำ เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นสิได้เอารายชื่อรายนามมาอ่านให้ฟังเนาะค่ะ มันมีอยู่ประมาณจัก 4-5 คนนี่ล่ะค่ะ โอนมาผู้ละ500แหน่200แหน่300แหน่ค่ะ รวบรวมกันเนาะ ก็สิได้นี่แหละเอามาซื้อเหล็กให้เพิ่นเพิ่มจักหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าส่วนอื่นๆก็บ่ทันมีดอกค่ะก็ค่อยเฮ็ดไปนี่ล่ะเนาะ ก็ เฮ็ดตามมีตามเกิดแล้วยามใดก็อยู่ยามนั้นเนาะค่ะ ก็ที่เข้ามามื้อๆนี่ก็คือว่าสิปู่บุญเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีว่าซั่นหลังจากนั้นเพิ่นฝันดีดีว่าซั่นก็ ยังบ่ทันได้เว้ากับเพิ่นอยู่ค่ะเพราะว่าเข้ามาค่ำเนาะแล้วก็เพิ่นมี FC มาแต่ทางประจวบพู้นค่ะมาดูดวงอยู่ เนาะกำลังเช็กดวงอยู่กำลังเบิ่งดวงอยู่ก็เลยต้องรอปู่จักหน่อยเนาะค่ะเดี๋ยวคันเพิ่นแล้วแล้วเดี๋ยวเจ้อุ๊ก็สิเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะก็เอาไว้ถ้าฟังเพิ่นว่าเพิ่นสิเว้าว่าจั่งใดฟังไปพร้อมๆกันไหมค่ะ เนาะ เอาถ้าเพิ่นจักบึดเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น บริเวณอาณาเขตของสถานธรรมเนาะค่ะสถานธรรมสมานรวมใจเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะนี่แหละที่เพิ่นกำลังเฮ็ด ค่ะ หมู่บ้านนี่ก็มาค่ำๆคือกันเนาะค่ะมาถางหญ้ารอนี่นะว่ามันรกว่าซั่นหัวซักท้วนลงไปหน้าเขียวปื้อๆเลยค่ะ แบบ มันคันแท้มันสูงเนาะค่ะ เจ้อุ๊ถาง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 ไปเพิ่นนี่นะคะมองนี่ มองใกล้ๆกุฏิมองหลังกุฏิแล้วรกโพดก้มว่าสิไปเก็บหญ้าไหมค่ะหัวซักทวนลงได้ยินแต่เสียงคอดังก๊อกหล่นไหมค่ะ ค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะเฮาว่าเฮาเฮ็ดด้วยความเต็มใจเนาะค่ะ เอาบัดนี้ทาปูเนาะทาปู ค่ะ ช่วงเวลาที่เฮาทาปูอยู่นี่เนาะขอแก้ความฝันจักหน่อยแหน่เนาะค่ะ เมื่อคืนนี่เจ้อุ๊พาเฮ็งฝันว่าคือจังไปจังใดบุแหมค่ะซอยกันตีแหน่เด้อค่ะ ไปคือจังไปเป็นงานคนหลายหลายแหมค่ะ หลายคักหลายแน่หลายโพดหลายโพ หลายแล้วก็ไปจังไดบุญจัดให้เป็นห้อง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 อยู่แหมค่ะ เป็นห้องแล้วก็คือจัง หม่องหันคือจังแบบคือจังหม่องเลขสิออกแหมค่ะ บัดไปแล้วบัดทีนี้ แล้วมีคนคนหนึ่งน่ะมา เอาอันเป็นแผ่นแหมค่ะเป็นแผ่นกระดาษ 4-5 แผ่นวางวางวางเรียงรายกันอยู่แหมค่ะ อยู่ในหันมีแต่ตัวเลขแผ่นใดๆก็มีแต่ตัวเลขไล่กาจาอยู่แหมค่ะ วันนี้โอ้ยคือจังแบบเบิ่งที่แรกก็จื่อได้จื่อได้จื่อได้โอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ว่าซั่นพอดี จักงานเฮาก็สิคือจั่งเฮาสิกลับบ้านแหละคือจั่งมีงานนี่แหมค่ะงานหลายๆเลยแหมค่ะ มาที่นี่ มีอยู่ใบหนึ่งมีอยู่แผ่นหนึ่งเนาะค่ะแผ่นหนึ่งเจ้อุ๊ได้จำได้เพิ่นสิเขียนเลขไว้คือรอบๆไอ้เลข3ตัวนี่สิเป็น ตัวเลขลายกาจ๋าอยู่แหมค่ะแต่ว่าเจ้อุ๊พาเฮ็งจำเลขได้ค่ะจำได้3ตัวเลยค่ะ แต่ว่าก็จักมันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะแต่ว่าฝันแหมค่ะฝันจั่งซี้ บัดนี้ โอ้ยว่าซั่นตัวเลขอีหยังคือสามางามแท้ว่าซั่น งามแท้คือเขียนผู้ใดคือลายมืองามแท้เจ้อุ๊พาเฮ็งว่าจั่งซี้บัดทีนี้เอ้า เฮาในใจเฮาน่ะเฮาเบิ่งเลขแม่นบ่เฮาเบิ่งเลขน่ะเฮาบ่ถูกใจเฮา เลขน่ะโอ้ยเลขจั่งใดคือบ่งามแท้เขาคือว่ามันดับว่าซั่นอยู่ในฝันเด้ค่ะ ส่วนตัวเลขนั่นบ่ค่ะ681ว่าซั่นค่ะ มันสิเป็นไปได้บ่ค่ะ ตัวเลขแหม ตัวเลขอยู่ในความฝันน่ะเป็นเลขตัวเดียว ตัวบักใหญ่หนึ่งแหมค่ะอยู่แผ่นที่ว่าลายๆตัวเลขล้อมรอบอยู่นั่นแหมค่ะ หลายโพดแต่ว่าเจ้อุ๊จำได้อยู่ตัวเดียวคือมันเขียนอยู่แผ่นนั่นเป็นพิเศษเลยเป็นตัวบักใหญ่เลยเรียงกันเลยค่ะ โอ้จะแม่นบ่มักว่าซั่นว่าจะแม่นเลขบ่งามเขาคือว่ามันดับว่าซั่นอยู่ในความฝันเฮาแหมค่ะ เลขน่ะ681ว่าซั่นค่ะ ฟังเอาเด้อค่ะ FC คันมักก็จัดค่ะคันขัดก็ผ่านเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเพียงความฝันเนาะ ก็ ฟังแล้วก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้คือบ่ได้เขียนตัวเลขเด้อค่ะบ่โชว์ตัวเลขบอกให้ฟังเพราะว่าเจ้อุ๊ฝันแหมค่ะ เนาะ คันเบิ่งคลิปจบเนี่ยก็เห็นเท่านั้นล่ะก็รู้ว่าเจ้อุ๊ฝันแล้วได้เลขตัวใดเนาะคันผู้ใดเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านก็บ่รู้เรื่องค่ะ เพราะว่าบ่ได้โชว์ตัวเลขเพราะว่าเราเว้าความฝันให้กันฟังแต่ว่ามันเป็นเลขตัวนี้เห็นไหมค่ะ บัดนี้ก็รอปู่เนาะอันนี้เราฝันซื่อๆเนาะ ถ้าปู่ดูว่าสิ ความฝันเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นสิตรงกันกับเราบ่นะค่ะ ค่ะ มืดมืดค่ะกำลังมืดเนาะตะเว็นกำลังตกดินเนาะค่ะ ปู่บุญก็บ่ทันได้ว่างว่าซั่นค่ะว่าสิให้เพิ่นเว้าความฝันสู่ฟัง เอ้ามันก็เท่านั้นตัวเนาะฟังแต่ความฝันของเจ้อุ๊พาเฮ็งนี่ล่ะ มื้ออื่นก็สิได้มาสัมภาษณ์เพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ว่างเนาะค่ะขอโทษขออภัยเนาะเพิ่นบ่ว่างเพิ่นมีแขกเนาะค่ะ ตั้งสิมืดแล้วค่ะ เพราะว่าคันท่าปู่ก็ท่าบ่ไหวเด้โดนเนาะมืดเจ้อุ๊ก็สิย้านผีหลอกตัวคันสิเมียมืดหลายเนาะ นั่นแหละค่ะ ตามความฝันของเจ้อุ๊พาเฮงกะตัวนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าออกบ่ออกกะแล้วแต่สิพิจารณาเนาะค่ะ เลขมันกะ บางเทื่อก็ฝันแม่น บางเทื่อก็ฝันบ่แม่นเนาะค่ะ แต่ว่าคันเจ้อุ๊พาเฮงฝันน่ะแม่นอยู่เด้ค่ะ งวดว่างหั้นก็ยังว่า โอ้ย เลขมันสิเป็นตัวนี้แล้วมันก็เป็นอีหลีแหมค่ะเนาะ ไปตรงเป๊ะกับเลขหลังกองพอดีพร้อม ก็เลยเนาะ พากันได้ค่าปลาทูเนาะ ได้ค่านม ได้ค่าน้ำค่าไฟใช้กันเนาะค่ะ นี่ก็สุดท้ายนี่ก็เจ้อุ๊พาเฮงขออวยพรให้ FC ทุกทุกท่านเนาะ จงประสบแต่โชคดี ประสบแต่สิ่งดีๆ เนาะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ เฮงเฮงปังปัง รวยยกช่องเนาะค่ะ